Justice guides my arrow.
เอาละสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่KarunGO ซานาโอนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ item กันนะครับ ระหว่าง Morning Star กับ Muramasa นะครับ ว่า item ไหนเนี่ยมันดีกว่ากันเนาะเพราะว่ามีหลายๆคนนะครับ บอกว่า stack ของมันเนี่ยเหมือนกับ Muramasa เลย แต่ต่างกันตรงที่ Morning Star เนี่ยมันจะมี stack ของ cri แล้วก็ตีเร็วนะครับ เพิ่มเข้ามา ดังนั้นเนี่ยราคามันก็จะ up ขึ้นไปอีกประมาณ 900 เนาะแล้วก็จะมีคนสงสัยว่ายอนที่ออก Morning Star เนี่ยมันโกงกว่าที่เราออก Muramasa หรือเปล่านะครับ ด้วยความเห็นส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่ามันแรงพอๆกันนั่นแหละฮะอาจจะมี Muramasa เนี่ยอาจจะด้อยกว่าตรงที่มันไม่มีความเร็ว cri ความเร็วกับบวก cri เนาะเพราะว่าพอเพิ่ม 2 อย่างนี้เข้าไปก็จะทำให้ยอนเนี่ยสามารถเก็บ stack แล้วก็ตีได้เร็วขึ้นรี damage ออกมาได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วผมก็จะลองเกี่ยวกับ item หลาย ๆ อย่างดูด้วยนะครับ แบบถ้ามันไม่มี Muramasa ไม่มี Morning Star เนี่ยเน้นแค่ความเร็วในการโจมตีอย่างเดียวเนี่ยยอนมันจะแรงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยครับ
Who can withstand the arrows of Apollo?
First blood! Ultimate! Dominating!
Prepare for the worst sun. Not so fast.
Legendary! You have defeated an enemy!
My arrow shall illuminate this dark world. Here I go.
Ultimate!
My bow, and the sun is my arrow!
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับยอนนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ได้โกงขนาดนั้นนะครับ ยอนมันก็ยังคงเป็นยอนอยู่ครับ ต่อให้มันถูก nerf มาตอนนี้ก็ยังแรงอยู่นะฮะ แต่ถามว่ามันจะแรงถึงขั้นที่ว่าโกงไหม มันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะครับ ตัวมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดก็จริงครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้เก่งถึงขั้นที่ว่าต้นเกมกลางเกม late game ครับ คือมัน late อย่างเดียวเลยครับตัวนี้คือถ้าเลย 12 นาทีไปแล้วมันเกิดเนี่ยก็คือเล่นได้สบายครับ เพื่อนนี่คือแบบมึงเข้าไปเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ยืนคุมยอนได้ดีคือแบบเก่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทีมไม่ดีนะครับ ถ้าเอายอนไป combo กับพวก roam อย่างเช่น อาญามีน่าก็โอเคอยู่ครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบ roam ที่มันเป็นตัวบางๆครับ อย่างแบบอลิสแอดเนตเนี่ยครับ หรือว่าตัวของน้องอลิสเนี่ยครับ ตัวพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่คอยค้ำไฟให้ยอนไม่ได้นะครับ ตัวมันแบบ มันเหมาะกับพวก carry ที่มี mobility สูงๆ หรือว่าฝั่งนั้นแบบมี assassin ที่ล้วงยากไม่ค่อยมีครับ มีแต่แบบ fighter ป่าอย่างเงี้ยครับ อันนี้พอเล่นได้ครับ ยอนเนี่ยมันไม่ค่อยชอบพวก assassin ครับ มันชอบพวก fighter ครับ หรือว่าแทงค์นะครับ เวลาเจออย่างเงี้ยยอนมันรูดยับยับเลยครับ เพราะว่าตัวพวกนี้เนี่ยมันไม่ค่อยผิวเนาะครับโดยรวมประมาณนี้ครับสำหรับยอนมันไม่ได้โกงขนาดนั้นเนาะ ไม่จำเป็นต้องแบนก็ได้นะครับ ถ้าจะไปแบนเนี่ยแบนพวกลิง พวกซิป หรือว่าพวก mage ใหม่อย่างเย่อะไรพวกนี้ดีกว่าครับ ถ้าเป็น carry ต้องแบนจริงๆเนี่ยผมว่าณตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีตัวไหนที่ต้องน่าแบน ม้าอย่างเงี้ยครับผมว่าแบนไปเถอะครับ ถ้าจะเอายอนมาต้องแบนม้านะครับ ไม่งั้นตายนะครับ ยอนคือไม่ได้ฟาร์มครับ ม้าแม่งวิ่งไล่ยันในป้อมนะฮะ โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับยอนเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เจอกันในที่ต่อไปครับ บ๊ายบาย